สวัสดีค่ะ ปุ้ยรสรินค่ะ บางคนมองว่าเหมือนแบบพี่หนุ่มเหมือนคายตะขาบให้ปุ้ยแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ปุ้ยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นหมายถึงว่า character ความสามารถต่อให้ใครมานั่งแทนตรงนั้นก็ไม่เหมือนพี่หนุ่มอยู่ดี พอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบคนก็เปิดใจในการที่จะแบบ ลองให้โอกาสปุ้ยรสรินเนาะ เพราะว่าคุณกรรชัยเขาเลือกมาแล้วอะไรเงี้ยพอดูไปก็ character ก็ได้อยู่กับความเป็นโหนกระแสอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบางคนก็เลยอาจจะมองว่าแบบอ๋อนี่เป็นทายาทอสูรคนใหม่ของพี่หนุ่มใช่ไหมจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็ พยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่พี่หนุ่มให้โอกาสมา คือตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้รับโทรศัพท์จากพี่หนุ่มหรือว่าพี่หน่วงของคนทั้งประเทศเนี่ยนะว่าแบบว่ามาจัดรายการโหนกระแสแทนพี่ไหมพูดตรงๆนะคะ มีโอกาสดับ แล้วรู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรจะต้องเสียแล้วอะเอาวะเอาก็เอาตอนที่จัดวันแรกเนี่ยไม่ดูคอมเมนต์เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้โซเชียลเนี่ยมันสามารถที่จะเป็น real time เนาะมันสามารถที่จะดูคอมเมนต์ด่ากันสดๆติงกันสดๆติกันสดๆชมกันสดๆอะไรเงี้ยไม่ดูเลยเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกกับ บทบาทใหม่ คือการเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการ Hard Talk มันมีคอมเมนต์หนึ่งอะต้องขอบคุณมากไม่รู้ใครเป็นคนเขียนให้ปุ้ยนะคุณปุ้ย แค่คุณกล้าตัดสินใจ รับงานนี้จากหนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแส คุณก็กล้ามากแล้ว เฮ้ย มันจริงพี่หนุ่มเนี่ยพูดคำหนึ่งตอนที่เริ่มเทปแรกเนี่ย แล้วมันทำให้ปุ้ยรู้สึกว่าแบบ ไม่สนใจใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ วันนี้รู้ว่าตัวเองเตรียมความพร้อมแค่ไหน รู้ว่าตัวเองใส่ พลังใส่ใจไปกับมันแค่ไหน แล้วกำลังใจที่สำคัญที่ได้จากพี่หนุ่มมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่มากพี่หนุ่มพูดว่า ปุ้ยจำพี่ไว้นะ ไม่มีใคร เป็นใครได้ไม่มีหนุ่มกรรชัยสาขาสอง จงเป็นตัวของตัวเองเป็นปุ้ยรสรินในฉบับปุ้ยรสริน บางคนบอกว่านำเสนอประเด็นนี้ทำไมดราม่าจังเลยสังคมได้อะไรมากับการนำเสนอข่าวแบบนี้แต่จริงๆอะถ้ามองให้ลึกซึ้งกว่านั้นอะทุกๆมิติของการนำเสนอข่าวไม่ว่าประเด็นไหนก็ตาม สังคม สิ่งที่สังคมได้เลยคือได้ข้อคิดจากข่าวเรื่องนั้นๆ ต่อให้จะเป็นข่าวที่เป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมียบางคนบอกไม่ชอบเลยข่าวแบบนี้ข่าวขยะข่าวดราม่าจริงๆมองให้ลึกอะเราได้นะคะยิ่งโดยเฉพาะพี่หนุ่มเนี่ยถ้าสังเกตดูคือไม่ใช่ว่าไปจัดแทนพี่หนุ่มได้โอกาสแล้วมาอวยพี่หนุ่มอวยไส้แตกไม่ใช่นะ ถ้าสังเกตนะ ปุ้ยรู้สึกว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีคุณูปการในวงการข่าว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเหมือนปฏิวัติวงการข่าวไกลๆด้วยซ้ำเนาะสังเกตว่าพี่หนุ่มเนี่ย ต่อให้นำเสนอข่าวที่มันเป็นประเด็นดราม่าเป็นประเด็นทางสังคมก็จริงแต่ มุมหนึ่งพี่หนุ่มจะ balance ข้อมูลในเชิงหลักวิชาการ หรือในแง่ขององค์ความรู้ที่คนที่เสพข่าวในรายการโหนกระแสจะได้ เช่น สังเกตไหมว่าทำไมต้องเอาทนายแก้วมานั่งประกบ ได้ความรู้ในข้อกฎหมายไง หรือแม้แต่ ข่าวที่เป็นลักษณะที่มันเสพยากดูยากย่อยยาก ข้อมูลทางการแพทย์ก็จะเอาคุณหมอ มานั่งเพื่อที่จะให้องค์ความรู้ เพื่อที่จะย่อยภาษาแพทย์ ภาษาสาธารณสุขที่ยากๆ ให้เป็นภาษาปากภาษาชาวบ้านที่ดูได้เข้าใจง่าย บางครั้งเนี่ยก็อยากจะกลับไปถามพี่หนุ่มนะ พี่หนุ่มทำไมถึงเลือกปุ้ยหรอ ปุ้ยเคยถามเหมือนกันแต่ว่าปุ้ยว่าเพราะความเป็นตัวตน ของเรา เพราะความเป็นตัวเอง ความเป็นผู้หญิงที่ดุดัน น้ำเสียงที่ฉะฉาน ชัดเจน ถึงคราวรุกก็รุก ถึงคราวถอยก็ต้องถอย รู้บทบาทตัวเองว่าตัวเองอยู่ตรงไหนทำอะไร ต้นทุนที่เรามากับความเป็นนักข่าวคือการมีแหล่งข่าวเป็นของตัวเอง ในการที่จะไป หาข้อมูลที่เขาเรียกว่า primary source ก็คือ คุยกับแหล่งข่าวที่เป็นข่าวโดยตรง อันเนี้ย ก็เป็น ปัจจัยด้านบวกที่ปุ้ยรู้สึกว่า น่าจะใช่แหละมั้งคิดหลาย ๆ อย่างเข้าข้างตัวเองนะ น่าจะเป็นแบบคำตอบที่ลงตัวว่าทำไมพี่หน่วงถึงเลือกเรา สิ่งที่ปุ้ยทำประจำอยู่แล้วคือหลัก ๆ ก็คือดูแลลูกนะคะ แล้วก็ขายอุปกรณ์ไอทีตามสาขาต่างๆกำลังทำวิทยานิพนธ์จบปริญญาเอก คณะรัฐประศาสนศาสตร์เอกนโยบายสาธารณะที่นิด้าวิทยานิพนธ์ชิ้นนี้ค่อนข้างตั้งใจแล้วก็เป็นความคาดหวังของอาจารย์ที่ปรึกษา เพราะหัวข้อวิทยานิพนธ์เนี่ยคืออาจารย์บอกว่ายังไม่มีใครเคยทำในประเทศไทย มีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่แบบอ่านข่าวเช้าแล้วนอนน้อย แล้วมาส่องกระจกรู้สึกเลยว่าแบบ โทษนะ ตอนนั้นอายุประมาณ 35 แล้วก็แบบ อย่างเงี้ย แล้วก็เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆกระจก นี่ 35 หรือ 50 เนี่ย ทำไมมันดูโทรมจังเลยอะทำไมดูแบบ ริ้วรอย ตีนกงตีนกา ริ้วๆใต้ตามาเต็มเลยรู้สึกแบบขาดความมั่นใจมากมาก คือต้องมั่นใจนะคะว่าคนอยู่หน้าจอเนี่ยความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากความเครียดกับงานแล้วนะคะ พาลูกไปตระเวนแข่งขันฟุตบอลแล้วนะคะ ไม่ใช่ลูกโดนแดดคนเดียวนะคะ คุณแม่ก็ต้องโดนด้วยถูกไหมคะ เนื่องจากว่าเป็นกองเชียร์ไปยืนเชียร์ข้างสนาม โดนแดดเต็มๆ อย่าใช้คำว่าผลิตภัณฑ์ใช้คำว่าเนื้อคู่ค่ะ ลองมาเยอะแล้วก็เจ็บมาเยอะ หน้าพังบางช่วงก็มี หดเห่อแต่งหน้าไม่ได้ต้องหยุดงานเพราะว่าเราใช้หน้าในการอ่านข่าวเนาะหมอบอกว่าคุณปุ้ยคุณต้องพักหน้าแล้วนะ คุณต้องหยุดแต่งหน้าก่อนเวลาพี่ๆช่างแต่งหน้าให้เราเขาก็ต้องแบบมีใช้คอนซีลเลอร์ใช้รองพื้นในการปิด รู้สึกว่ายิ่งปิดแล้วมันยิ่งโป๊อ่ะมันคือเหมือนแบบ เอาปูนไปฉาบอ่ะเวลายิ้มแล้วมันผิวแตกเรารู้สึกแบบขาดความมั่นใจเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบจะทำยังไงดีอ่ะเพราะฉะนั้นผิวเราต้องดีเราถึงจะกล้าโชว์นึกออกไหม <laughs> รู้ไหมคะว่าตอนที่ปุ้ยเจอตัวเนี้ยตอนแรกไม่ได้โฟกัสที่ตรงนี้นะคะ โฟกัสคำว่า age reversing revert revert ก็คือย้อนกลับอยู่แล้วเนาะ เรา เลข4แล้ว <laughs> เราหลัก4แล้วเราก็อยากยังดูเด็กเนาะแล้วถ้ามันแบบ reverse ไปเป็นเด็กๆได้จริงๆอ่ะ เฮ้ยเอาว่ามันก็คุ้มที่จะแบบลองนะแล้วเป็นคนที่แบบถ้าแพ้นี่ก็คือจะแดงๆจ้ำๆขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยก็ลองสักพักหนึ่งอ่ะ โอเคเริ่มปลอดภัย ก็มาลองตรงนี้กล้าที่จะลองใช้ทั้งหน้า จาก1วัน2วัน3วันใช้แล้วรู้สึกแบบซึม ไวมาก แล้วแบบ รู้สึกมันเด้งๆอ่ะ เฮ้ย มันเหมือนตอนเราแบบ20กว่าๆเลยเว้ยเฮ้ยตอนนั้นคือหน้าเราแบบ นิ่มฟูอิ่มฟูมีคนทักว่าคุณปุ้ยมีลูกแล้วเหรออาจจะเป็นด้วยตัวนี้หรือเปล่าปุ้ยไม่แน่ใจนะที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ วะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราใช้ตัวนี้ แล้วหน้าเราเด็กลงเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้อะไรที่หลักๆแล้วอยู่คู่เราเราหันไปแบบเอ๊ะรู้ว่าเป็นเพราะคุณ เนอะไหมก็จะอยู่ที่หน้าก็ใช้แล้วไม่แพ้ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเราดีก็ใช้ต่อเหมือนเราเจอเนื้อคู่ที่ดีที่คอย support เราอะ เราจะทิ้งเขาไหมเราไม่ทิ้งเขาใช่ปะฉันดีใจที่มีเธอและฉันก็จะไม่ทิ้งเธอ ประมาณนั้นเนาะ <laughs>